โรงพยาบาลสันทราย เป็นโรงพยาบาลทั่วไป ขนาด 232 เตียง ตั้งอยู่ในอำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ห่างจากตัวเมือง 14 กิโลเมตร ครอบคลุมเขตให้บริการ 1 เทศบาลเมือง 2 มหาวิทยาลัย 11 เทศบาลตำบล 200 กว่าโรงงานอุตสาหกรรม 300 กว่าโครงการบ้านจัดสรร จำนวนประชากรทั้งสิ้น 135,964 คน ให้บริการโรงพยาบาลในเครือสันทราย ครอบคลุม 7 อำเภอ ได้แก่ เวียงแหง เชียงดาว พร้าว แม่แตง สันทราย สะเมิง กัลยาณ์วิวัฒนา และอีก 3 อำเภอเพิ่มเติม อำเภอดอยสะเก็ด อำเภอแม่ออน อำเภอสันกำแพง รวมประชากรทั้งสิ้น 600,000 กว่าคน โดยปัจจุบันโรงพยาบาลมีผู้อำนวยการคือ นายแพทย์วรวุฒิ โควัชรกุล วิสัยทัศน์ ดูแลผู้คนอย่างอ่อนน้อมถ่อมตน โดยร่วมเรียนรู้และเติบโตไปพร้อมกับชุมชน โรงพยาบาลสันทรายประกอบด้วยอาคารผู้ป่วยนอกและอุบัติเหตุ อาคารผู้ป่วย 7 ชั้น อาคารผู้ป่วย 8 ชั้น แสงเดือน อาคารกายภาพแพทย์แผนไทยและกายอุปกรณ์ สโมสรบ้านพัก โรงพยาบาลได้จัดสรรให้กับบุคลากรเพื่ออำนวยความสะดวก กลุ่มภารกิจทางการพยาบาล ปัจจุบันมีคุณดารุณี แปงพิษ เป็นหัวหน้ากลุ่มภารกิจ วิสัยทัศน์ ดูแลผู้คนอย่างอ่อนน้อมถ่อมตน ตามมาตรฐานวิชาชีพ กลุ่มภารกิจด้านการพยาบาลประกอบด้วย 16 กลุ่มงาน ER OPD ICU Med OR กุมารเวชกรรม ไกเน่ EENT IC ศัลยกรรมกระดูก ศัลยกรรมทั่วไป ผู้คลอด วิสัญญี จิตเวช ตรวจรักษาพิเศษ ห้องพิเศษอายุรกรรม งานวิจัยและพัฒนาการพยาบาล นอกจากกลุ่มงานจะเอื้อต่อการพัฒนาและการเรียนรู้แล้ว ยังมีสิทธิประโยชน์อื่นๆ ดังนี้ ลูกจ้างชั่วคราวรายวันได้รับสิทธิประโยชน์ ดังนี้ พนักงานกระทรวง หรือ พกส ได้รับสิทธิประโยชน์ ดังนี้ ข้าราชการ ได้รับสิทธิประโยชน์ ดังนี้ มั่นคง บรรจุไว สะดวกสบาย ใกล้ตัวเมือง มีหอพักให้ มาเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเรานะคะ